ถ้าการขรี้แตกคือการตอบแทนพระคุณ ดิฉันก็พร้อมจะยอมทำ ทำไปอัดหงไทยไปก็ต้องทำนะจุดๆนี้ทางแล้วทำเองทุกขั้นตอนถ้าซื้อกินห้าบาทปานนี้ได้กินแล้วเรียกมาทั้งบ้านลูกหลานเหลนโหลนมาช่วยกันพับช่วยกันทำนะคะทำครึ่งวันกิน
เพราะดูท่า นี่
สามสิบ วินาทีใช่ว่าอร่อยจนกินหมดนะคะ
ไม่
กินแล้วมันเหนียวติดฟันต้องไปแคะฟันออกก่อนนี้เก๋ไก่ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวดำนี่ไม่ใช่สตรีทฟู้ดอินเดียนะคะบอกว่าถ้าการขรี้แตกคือการตอบแทนพระคุณก็นี่แหละ
วัน และ ที่
นี่แหละเออไม่เป็นไรแม่เราเรากินได้ทำไม
ก็มัน
TikTok เตรียมตัวเลยนะคะแป้นพิมพ์พร้อมหรือยังคะที่กำลังทำอยู่นี้นะคะ
และ
เรียกว่าขนมใส่ไส้เอ้ยอย่ามาถามหาสูตรอัตราส่วนนะคะ ไม่รู้ไม่เอาใช้การคาดเดาล้วนๆ หลังจากนั้นก็ใช้ดัชนีนางทั้งห้านะคะ นวดไปเรื่อยๆ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังยมอยู่เลยนะอ้าวเอาไงดีแป้งข้าวเหนียวดำหมดแล้วไม่เป็นไรเรามันสายกะเอาอยู่แล้วจินตนาการเอาใช้แป้งข้าวเหนียวขาวก็ได้บอกแล้วจะมาอัตราส่วนอะไรคะสาวใช้การคาดเดาล้วนๆจินตนาการเอา
ก็ เนี่ย
ใช้เวลานวดแป้งมาแล้วนะประมาณหกร้อยสามสิบหกชั่วโมงยังไม่มีทีท่าว่าจะได้กินขนมใส่ไส้เลยเราก็ต้องทนเอานะคะ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ
แต่ตอนนี้เริ่มออกตัวแล้วนะคะ ตอนนี้เรือหนุมานไปแล้วนะคะโอ้โหพายแรงมากเลยค่ะลำหน้าไปแล้วค่ะสองร้อยเมตรค่ะแต่ตอนนี้ตามมาติดๆด้วยราชาแห่งลำน้ำนะคะก็แล่นตามไปอย่างรวดเร็วนะคะฝีพายซ้ายของเขาไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะกำลังไล่ตามมาติดๆนะคะอ้าวไปเฮ้ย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 นะคะ ตอนนี้กำลังแซงขึ้นมาแล้วนะคะในที่สุดค่ะโอ้ราชาแห่งลำน้ำนะคะ ก็ชนะไป
จะได้
กินแล้วขนมใส่ไส้
เหนื่อย
เหนื่อยมากเลยไม่ใช่เหนื่อยทำนะเหนื่อยพากเสียงทุกวันเนี้ย